สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีเรื่องของนายชัยพลวิภานะครับท่านตอนนี้และเหล่ายูทูบเบอร์นั้นสอขั้นมุดดินกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรแล้วก็รองแต้มวิชัยสังประภัยนั้นได้ทำการไปออกรายการโหนกระแสนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ลั่นประโยคนึงนั้นเนี่ยส่งผลให้เหล่ายูทูบเบอร์ที่ติดตามลุงพลอย่างไม่หยุดยั้งนั้นสอที่จะผวาหวั่นนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยด่วนครับท่านยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ยสอสลายตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจตอนนี้มีข่าวมาว่าทยอยสลายตัวออกจากลุงพลไปแล้วเหตุอะไรจ้าตัวใครตัวมันแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้สรรพากรสอทำงานด่วนนะครับท่านผู้ชมโดยพลตำรวจโทเรวัชแล้วก็พลตำรวจตรีวิชัยสังวภัยนะครับท่านผู้ชมจ่อที่จะไปยื่นหนังสือนะครับท่านไม่จ่อแล้ววันนี้อันนี้จะเลยนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรเพื่อให้ตรวจสอบรายได้นะครับท่านว่าพวกนี้นี้เสียภาษีอะไรหรือไม่อะไรทำนองนี้โอ้ยก็เป็นที่จับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ยังอลวนอลเวงไม่เลิกนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานซืนนี้โดยนายชัยพลวิภาครับท่านอะไรวะเนี่ยเดือดนะครับท่านผู้ชมแซะยูทูบเบอร์ไว้เฮ้ยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเดอะติ๊งเกอร์ส่งเข้าประกวดเดือดนอกศาลนายชัยพลเนี่ยส่อแววหักยูทูบเบอร์ฉะแรงเหมือนเปรถขอส่วนบุญไม่ยอมแบ่งเงินให้นะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้นายชัยพลนั้นฮอตสุดๆกันเลยทีเดียวครับท่านมาก่อนกาลเวลาหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยถึงขั้นขอเงินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างใครแล้วเว้ยเฮ้ยโดยชัยพลวิภาเนี่ยแซะยูทูบเบอร์ถ่ายคอนเทนต์ไม่แบ่งเงินหลังช่องหลักตัวเขาเองนี่ปิวนะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนก็เอ๊ะขอบคุณยูทูบเบอร์เอ๊ะไม่ใช่ขอบคุณ YouTube เป็นแถวเลยนะเนี่ยโอ้ YouTube ทำดีมากเลยถามทำดียังไงเหรอจ๊ะทำดีเพราะว่าได้ทำการลบช่องของนายชัยพลออกนะครับท่านผู้ชมแต่ที่มันโดนลบจริงๆนี้ถ้าเกิดฟังจากป้าแตนอะไรประมาณนี้รู้สึกว่ามันจะเอาเพลงลิขสิทธิ์มาใช้นะครับท่านเขาเหล่านี้เอาเพลงลิขสิทธิ์มาลงโดยไม่รับอนุญาตอะไรประมาณนี้ YouTube ก็ส่งเรื่องมาเตือนแล้วเฮ้ยแต่ว่าดันไม่เปิด Facebook อ่านนะครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้โอ้ยสอมุดดินนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่าน อ่วมอรไทยอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยเรวัชสังไม่ใช่เรวัชกลิ่นเกษรนะครับท่านผู้ชมอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้วก็รองแต้มวิชัยสังประภัยนี้จ่อยื่นครับท่านยื่นอะไรยื่นจดหมายสรรพากรนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วครับท่านเรวัชแล้วก็รองแต้มนั้นเนี่ยจี้สอบภาษีย้อนหลังครับท่านซัดแรงทั้งลุงพลทั้ง FC อะไรประมาณนี้ทำ YouTube ได้เงินเยอะนี่ไม่รู้ว่ามีการเสียภาษีบ้างหรือไม่งานนี้มีหน้าซีดหน้าเสือนนะครับท่านผู้ชมเรวัชผู้การแต้มจ่อทำหนังสือส่งตรงถึงสรรพากรกันเลยทีเดียวจี้ตรวจสอบภาษีย้อนหลังลั่นถ้าจะเล่นต้องเอาให้สุดๆไปเลยครับท่านย้ำชัยพลนั้นเนี่ยแล้วก็ FC ทำ YouTube ได้เงินเยอะเนี่ยเคยยื่นเสียภาษีบ้างหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็สอที่โอ้ยอยากตะกวดเข้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับท่านมีเรื่องกับพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรคนเดียวนี่ก็ว่าหนักพอแรงแล้วแล้วยังไงต่อไอ้นี่เจอสามประสานนะครับท่านผู้ชมรองแต้มก็มาแล้วเว้ยเฮ้ยแล้วก็ใครมาอีกคนนึงจ้าพี่หนุ่มกรรชัยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ออกลงครับท่านไม่ใช่ออกลงสุริยานะครับท่านผู้ชมแต่ว่าออกลงที่จะไปฟ้องอีกคนนึงอะไรประมาณนี้แต่ทางด้านของอาจารย์ปรเมศยังปานีนะครับท่านไม่ทำการฟ้องอะไรทำนองนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามกันเลยทีเดียวโดยรู้สึกว่าตอนนี้นี่กระแสของชัยพลวิภานี้ มรสุมมาอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมถึงขนาดกระทั่งสืบนครบาลครับท่าน โพสต์เฟซบุ๊กเลยนะเนี่ยเชียร์ผู้การแต้มแล้วก็พลตำรวจโทเรวัชครับท่านหลังฟ้องลุยเอาผิดแฟนคลับลุงพลอะไรประมาณนี้โดยได้บอกว่าเนี่ยโอ้เอาให้มันสุดๆไปเลยอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมเพจ Facebook ครับท่านสายตรงกันเลยทีเดียวนะเนี่ยของสืบนครบาลออกลงให้กำลังใจผู้การแต้มแล้วก็พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรหลังฟ้องเอาผิดแฟนคลับลุงพลข้อหาหมิ่นประมาทนะครับท่านผู้ชมโดยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านว่าไอ้พวกยูทูบเบอร์ข้างกายอะไรประมาณนี้โอ้ยตอนมันด่านี่มันด่าปากแจ๋วนะครับท่านผู้ชมผมว่าผมเนี่ยปากโอ้ยก็ไม่ค่อยจะดีนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรจ้างหลังจากที่ฟังนี่ก็แทบสะดุ้งเฮือกแทนพวกนี้กันเลยทีเดียวโอ้ยสุดท้ายไม่รอดนะครับท่านผู้ชมรวมไปถึงนางฟ้าซาตานส้นตีนส้นมืออะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ที่ฮ่องกงโอ้ยตอนนี้รู้สึกออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมว่ามันทำอาชีพเป็นแม่บ้านอะไรทำนองนี้เฮ้ยแล้วก็เพิ่งต่อวีซ่าไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วก็แบบนี้นะเนี่ยสอเดียส่งคนไปเฝ้ารอหรือไม่อะไรประมาณนี้สำหรับพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรนี่ก็ต้องจับตามองอันนี้เรียกได้เต็มปากนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดมีปัญหากับพลตำรวจโทเรวัชคนเดียวนี่ก็หนักพอแรงอย่างที่ผมแถลงเรียนไขไปแล้วอันนี้เหมือนกับขั้นตะกรวดเข้าบ้านกันเลยทีเดียวแล้วจะทำอย่างไรต่อไปจากนี้จ้าก็มีข่าวลือนะครับท่านผู้ชมสะพัดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยเนี่ยยูทูบเบอร์ข้างกายลุงพลไม่อยู่แล้วถามไปไหนเป็นก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจริงหรือไม่อะไรประมาณนี้โดยข่าวด่วนแจ้งเข้ามายูทูบเบอร์ทั้งหลายแหล่ทยอยสลายตัวครับท่านตีตัวออกห่างจากลุงพลไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมตัวไม่ไม่ใช่ตัวใครตัวมันแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้สรรพากรสอที่จะทำงานด่วนนะครับท่านโอ้ยก็ยับเยินกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยเราก็ไม่เข้าใจนะเนี่ยตอนด่านี่แม่มึงเอ้ยด่าปากแจ๋วมากเลยครับท่านผมฟังผมยังสยองแทนแล้วเป็นอย่างไรต่อโอ้ยหลังจากพลตำรวจโทเรวัชให้ไปบวชนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกนี้ก็โล่ไปบวชกันอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยสำหรับใครและอีกคนนึงแล้วนี่จำไม่ได้เฮ้ยแต่ว่าสุดท้ายได้บวชจริงนะครับท่านแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ได้อยู่วัดเว้ยเฮ้ยเพราะอะไรเหรอจ๊ะเจ้าอาวาสไม่ให้อยู่วัดนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเสียคนกันเลยทีเดียวครับท่าน ก็ต้องจับตามองต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวว่าคดีนี้จะจบลงอย่างไรโอ้ยซ้ำร้ายนะเนี่ยยังมีการแซะยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้เป็นเปรถขอส่วนบุญหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับท่านในนี้เดอะติงเกอร์ส่งเข้าประกวดหรือว่าเดอะไทเกอร์แล้ววันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยวันนี้ถ้าเกิดสลุดสลวนต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมโดยช่วงนี้ผมพยายามจะพูดให้มันช้าลงและเมื่อวานนี้ก็จะพยายามพูดให้มันช้าลงและเป็นอย่างไรลืมนะครับท่านผู้ชมแทบไม่กล้าเข้าไปอ่านคอมเมนต์กันเลยทีเดียวโดยหลายท่านนี้ก็เข้ามาติดตามใหม่ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมแต่อีกหลายท่านกันเลยทีเดียวบอกกูฟังไม่ทันผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมหรือว่าทีหลังต้องยืนพูดว่าเนี่ยพอนั่งพูดแล้วแม่มึงเอ้ยมันเร็วทุกทีแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ว่าลงสอดดิ้นพานไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากตอนนี้ด่วนนะครับท่านผู้ชมศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองยกฟ้องคดีอาญานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่โดนยึดอำนาจรัฐประหารไปนั้นปมสั่งย้ายถวิลเปลี่ยนสีโดยมิชอบตอนนี้โอ้ยรอดแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยศาลฎีกานักการเมืองยกฟ้องคดีอาญานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยมีการสั่งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีอดีตเลขาสมชโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเมื่อ12 ปีที่แล้วและเป็นอย่างไรจ้าโดยศาลนะครับท่านผู้ชมให้การว่าเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีส่วนที่จะได้รับผลประโยชน์อะไรทำนองนี้โดยศาลมีคำพิพากษายกฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์เนื่องจากคำสั่งย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีเป็นการโยกย้ายตามปกตินะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดจำไม่ผิดนั้นเนี่ยอันนี้ป้าผัวลุงข้างบ้านวิ่งมาบอกนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยน้องหนูถามมีอะไรจ้าคุณป้า คุณป้าก็มาซื้อลูกหยีนะครับท่านผู้ชมหลายหลากกันเลยทีเดียวแอลมอนบอกเนี่ยรู้ไหมเนี่ยผมที่ว่ายึดอำนาจยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้แล้วก็ถามผมนะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องย้ายถวิลเปลี่ยนศรีหรือไม่ผมก็บอกว่าเกี่ยวหรือไม่ทำไมป้าพูดแบบนั้นแล้วยังไงต่อตอนนี้ก็รอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมพร้อมกับสะพัดอย่างไม่หยุดหย่อนครับท่านตอนนี้ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี้อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมเตรียมตัวที่จะกลับไทยสาเหตุอะไรจ๊ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้นายวิษณุเครืองามครับท่านออกมาโร่แถลงนั่นเนี่ยหรือว่านักข่าวไปถามก็ไม่อาจแน่ใจบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดยิ่งลักษณ์จะกลับไทยได้นี้ก็กลับมาได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าต้องเป็นนักโทษก่อนอะไรประมาณนี้แล้วยังไงต่อถึงจะขออะไรได้นะครับท่านผู้ชมเอ้ยไม่อยากจะพูดตรงๆนะครับท่านผู้ชมว่าขออะไรได้เพราะเดี๋ยวกลัวข้อมูลไม่ครบถ้วนแล้วก็จะชิบหายกันใหญ่ครับท่านเพราะสีน่าจับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวส่วนด้านนี้นายวรงค์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้โผล่ลงดิ้นพ่านอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวแล้วหรือไม่ปมยิ่งลักษณ์นั่นก็ช่างกับมันไปก่อนมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้วรงค์ครับท่านนำ8องค์กรปกป้องสถาบันนั้นเนี่ยฟ้องศาลปกครองสูงสุดปมอะไรจ้าผมให้ถอน2กฎหมายเอื้อทักษิณนะครับท่านโอ้ยผมมีความสุขเหลือเกินกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยเห็นพวกของหักสักกระเบือนี่ออกมาดิ้นนะครับท่านผู้ชมแล้วจะทำอย่างไรต่อไปหลังจากมีความสุขแล้วก็มาซื้อเม็ดแอลมอนด์ได้นะครับท่านอันนี้ก็อร่อยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านไม่รู้ว่าวันปีใหม่นี้ท่านจะไปเที่ยวไหนกันบ้างโดยแอลมอนด์ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชม500กรัม240บาท250กรัม140บาทค่าส่ง40บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีวิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านผู้ชม400บาทพร้อมส่งครับท่านสั่งซื้อกันเข้ามาได้ปลาหมึกบดตอนนี้จัดโปรอยู่3ห่อ400บาททุเรียนทอดห่อละ100กรัมนะครับท่านผู้ชม140บาทก็ต้องขอขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโอ้ยแม่มึงเอ้ยเพิ่งจะรู้นะครับท่านผู้ชมชีวิตมันยากเหลือเกินวันนี้ทำไมตอนพูดจ้ามันเป็นแบบนี้นะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจโอ้ยก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดพูดแล้วขัดหูเล็กน้อยถึงปานกลางวันนี้ส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเหล่าบรรดาสลิมลอดช่องแห่งปีนี้ยังจัดลำดับไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชมวันนี้น่าจะได้แก่นายเทพโพงามครับท่านหรือว่าป๋าเทพนะเนี่ยผู้เคยมีออกมามีเรื่องกับม็อบนะครับท่านผู้ชมโดยมีการซัดม็อบอย่างนั้นซัดม็อบอย่างนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าโดนทัวร์ลงเละนะครับท่านผู้ชมยับคาบ้านกันเลยทีเดียวแล้วหลังจากนั้นเทพโพงามนะเนี่ยก็ได้ออกมาขอบคุณเฮ้ยขอบคุณพวกม็อบมากเลยถามขอบคุณทำไมเนี่ยเขาด่าป๋านะเนี่ยหัวแทบบ้างกันเลยทีเดียวบอกว่าเนี่ยเฮ้ยจากขายขนมเปี๊ยะนะครับท่านผู้ชมได้วันละหลักร้อยแล้วยังไงหลังจากโดนม็อบด่าเขาอ้างแบบนี้นะครับท่านโอ้ยก็ขายได้วันละเป็นแสนกันเลยทีเดียวถึงวันละ 2-3 แสนแล้วหลังจากนั้นก็มีดราม่าโดยเทพโพงามนะเนี่ยป๋าเทพได้ออกมาลั่นเนี่ยหลังจากมีคนไปกล่าวหาว่าขนมเปี๊ยะร้านป๋าเทพเนี่ยไม่ค่อยสกปรกไม่ใช่ไม่ค่อยสะอาดนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่ค่อยสกปรกโอ้ยกูตายหาแล้วเนี่ยแล้วยังไงต่อป๋าเทพก็ลั่นนะเนี่ยกูไม่ใช่บริษัทใหญ่ๆที่จะมาทำให้พวกมึงแดกแบบสะอาดสะอาดอะไรทำนองนี้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรส่อเรือหายนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหลังจากที่ออกมามีความเห็นทางการเมืองนั้นเนี่ยคู่กับหยองลูกหยีตอนนี้หยองลูกหยีก็ไปขับรถชนวัวตายแล้วก็มีปัญหากับยุ้ยญาติเยอะนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ไม่รู้ว่าได้ลงการเลือกตั้งหรือไม่ โดยมันเข้าไปสมัครพรรคพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมจะไปลงสสที่จังหวัดลพบุรีสุดท้ายไปชนวัวตายก่อนนะครับท่านไม่รู้วัวจะไปสู่สุคติแล้วหรือยังแล้วยังไงต่อจ้าโอ้ยก็มาถึงคิวเทพโพงามนะครับท่านผู้ชมอ่วมอรไทยไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านโดยอดีตชาติเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นเนี่ยเมื่อปี66เลยนะครับท่านปีนี้22มีนาคมเทพโพงามเหลืออดนั้นเนี่ยเดือดแจงข่าวปมหนีไปลาวทิ้งให้หม่ำจกมกใช้หนี้แทนให้แฟนคลับตกใจไปด้วยนะครับท่านแล้วหลังจากนั้นก็ออกมาโอดโอนนั่นเนี่ยโอ้ยป๋าเทพเหนื่อยครับท่านป๋าเทพจุกอกไว้เฮ้ยโดนภาษีย้อนหลังเกือบ2ล้านกันเลยทีเดียวโอ้ยตอนนี้ยังต้องผ่อนจ่ายแล้วก็โต้ปมหนีไปอยู่ลาวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแบบนี้มันจะซ้ำรอยกับอะไรวะเนี่ยลุงพลหรือเปล่าเว้ยเฮ้ยเพราะตอนนี้ทั้งเรวัชกลิ่นเกษรนะครับท่านผู้ชมทั้งรองแต้มวิชัยสังประภัยประสานงานนะครับท่านผู้ชมจะยื่นอะไรว่าหนังสือโดยตรงครับท่านพร้อมกันนี้ให้ตรวจสอบทั้งภาษียูทูบเบอร์ของนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลอะไรประมาณนี้แล้วก็เหล่าแฟนคลับนะครับท่านและจะทำอย่างไรทีนี้เฮ้ยก็รออ่วมบรไทยนะครับท่านผู้ชมเล่นผิดรุ่นหรือเปล่านี่ก็น่าจะใช่เฮ้ยแต่ที่แน่ๆนั่นเนี่ยมึงไปด่าเขาแบบนั้นแล้วเป็นอย่างไรวะไปบวชนะครับท่านผู้ชมโอ้ยออกมาขอโทษขอโพยกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวกูว่างงนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติเขาสั่งให้มึงไปซุกหัวหนีซุกดินอะไรประมาณนี้มันคงจะต้องไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้โดยสั่งให้ไปบวชพวกหอกหักสักกระเบือนนี้ก็รีบไปบวชอย่างรวดเร็วนะครับท่านไอเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเฮ้ยแล้วก็พ่อผมนะเนี่ยผมก็จะพยายามจะเตือนพ่อผมพ่อผมบอกว่าเนี่ยนัดถามทำไมเหรอจ้าพ่อเนี่ยรู้สึกสมเพชไม่ถามไปสมเพชอะไรเนี่ยสมเพชไหมเนี่ยไปเดินตามถ่ายคนนั้นไปเดินตามถ่ายคนนี้เพราะอะไรเหรอจ้าพ่อเอ้ยเหมือนกับว่าไม่มีหลักมีการนะครับท่านผู้ชมไปเกาะแดกชาวบ้านชาวช่องอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดผมเป็นนายชัยพลนี่ก็น่าจะรำคาญและรำคาญจะเป็นอย่างไรจ้าโอ้ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สอขั้นมุดดินกันเลยทีเดียวครับท่านพลตำรวจโทเรวัชลั่นก็มากลางรายการโหนกระแสโดนดอกแรกกระแทกกลางกระบาลกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้มาที่หมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อกี้โปรยหัวไปแล้วแล้วก็ยังไม่ได้อ่านต่อโดยตอนนี้หมอวรงค์ครับท่านไม่รู้ดิ้นพลาดปมยิ่งลักษณ์หรือไม่นะเนี่ยนำทีมยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดให้เพิกถอนกฎหมายเอื้อทักษิณอะไรประมาณนี้ ตื่นเช้าก็ทักษิณช้อยบ่ายก็ทักษิณตกเย็นก็ทักษิณเพราะอะไรหลอนไม่เลิกนะครับท่านผู้ชมสงสัยเดินไปเดินมาแล้ว ไอ้นี่ก็ตะโกนทักษิณทักษิณว่าลงเป็นอย่างไรว่าลงเป็นปลาดุกอุยเลยนะครับท่านผู้ชมปลาดุกอุยทำไมตกใจนะครับท่านก็อาจจะเป็นไปได้โดยหอกหักสากกระเบือนี้ก็ออกลงโผล่หัวกระบาลทุกวี่วันกันเลยทีเดียวหลังจากรอบก่อนนั้นเนี่ยโดนมาตรา112ไปรับประทานนะครับท่านผู้ชมพร้อมกับโอดด้วยเฮ้ยทำไมฝ่ายปกป้องแบบตัวเขาเองเนี่ยต้องโดนมาตรา112แล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรเงียบหายไปในสายลมนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็โผล่รูแล้วไอ้ไม่ใช่โผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วครับท่านก็เป็นการออกมานะครับท่านผู้ชมจะให้ศาลยกเลิกอะไรวะเนี่ยกฎหมายเอื้อทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้โดยมึงต้องไปติดต่อประยุทธ์จันทร์โอชาหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะกฎหมายฉบับนี้ถ้าจำไม่ผิดนี้ออกมาตั้งแต่สมัยที่ประยุทธ์เข้ามายึดอำนาจใหม่ๆหรือไม่นะครับท่านโอ้ยต้องเติมไปก่อนเว้ยเฮ้ยทำไมเหรอจ้าไม่เติมไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรือหายกันใหญ่ตอนนี้ก็ต้องติดตามส่วนทางด้านของโจนูโวอย่างที่แถลงเรียนบอกไปแล้วนี่นะครับท่านผู้ชม เมื่อหลายปีก่อนนั้นเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งเว้ยเฮ้ยโจนูโวก็เดือดเว้ยเฮ้ยบุกอะไรวะเนี่ยบุกโวยนะครับท่านผู้ชมโจนูโวโวยลั่นครับท่านขอได้ไหมเนี่ยค้านเลือกตั้งอะไรประมาณนี้ไม่ต้องค้านแล้วยังไงให้เลือกให้ยกเลิกการเลือกตั้งไปเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกมาจากหลายสถาบันกันเลยทีเดียวครับท่านสถาบันข่าวนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้โอ้ยก็โดนขุดยับเยินไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสำหรับโจนูโวนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยโจนูโวครับท่านออกมาเดือดนะเนี่ยหลังจากที่มีปัญหาการกระซังเว้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าโดนแบนจากดาราสลิมด้วยหรือเปล่าระบุลง Facebook เว้ยเฮ้ยอย่าเลื่อนเลือกตั้งเลยนะแต่ขอได้ไหมขอให้ยกเลิกไปเลยแล้วก็วงเล็บไม่มีกอไก่เพราะเล่นสำเนียงทออะไรวะไทยใหญ่อะไรประมาณนี้กูงงนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียว อย่าเลื่อนเลือกตั้งนะแต่ขอให้ยกเลิกไปเลยสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากโจนูโวนะครับท่านผู้ชม งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วก็มีการขุดต่อครับท่านโดยโจนูโวนี้ก็มีส่วนนะครับท่านผู้ชมในการที่ไปออกแสดงความยินดียินเด่นนะครับท่านกับม็อบไอ้เทือกหรือว่านายสุเทพเทือกสุบรรณอะไรประมาณนี้แล้วได้อะไรไหมจ๊ะได้นะครับท่านผู้ชมในการล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรโอ้ยก็มีกระแสแบนโจนูโวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ดาราคนดีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเหมียวปวรัตน์ท็อปดารณีนุชอะไรพวกนี้ม้าอรนภานะครับท่านผู้ชมก็ยังคงเป็นดาวรุ่งพุ่งสู่เมนแห่งปีหรือเปล่านั้นไม่น่าจะใช่นะครับท่านเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้นะเนี่ยหลายๆคนทั้งเหมียวปวรัตน์เนี่ยก็ไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแม่งก็เจ๊งอีกอะไรประมาณนี้เปิ้ลนาคอนออกมาบ่นนะครับท่านผู้ชมเมื่อหลายปีก่อนหรือว่า 2-3 ปีก็ไม่อาจแน่ใจเนี่ยลงทุนเป็นล้านเลยหรือว่าเฮ้ยร้านอาหารที่ตัวเขาเองทำแล้วยังไงโอ้ยได้รายได้วันละหลักพันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้นสุดๆไปเลยโจนูโวครับท่านลั่นนะเนี่ยอย่าเลื่อนเลือกตั้งแต่ให้ยกเลิกไปเลยไม่ต้องมีการเลือกตั้งอีกแล้วประเทศนี้มันจะดีนะครับท่านวัวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรส่วนตอนนี้งานเข้าต่อหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโจนูโวถูกยกให้เป็นบุคคลที่น่าจะโดน อะไรวะ ปลอม Facebook มากที่สุดนะเนี่ยงานเข้าโจนูโวถูกปลอม Facebook ครับท่านโพสต์ความเห็นการเมืองจนเสียหายรอDES จัดการนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็สมัยที่นายชัยวุฒิธรรมาคณานุสรณ์ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่ครับท่านโดยมีบางข้อความนั้นเนี่ยโจนูโวขอฝากถึงชัชชาติว่าเฮ้ยหลังเจอ Facebook ปลอมป่วนโพสต์เสแรงแล้วก็ทัวร์ลงเป็นหมื่นเลยนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายออกมาโร่ครับท่านโร่ชี้แจงนั้นเนี่ยว่า เป็น Facebook ปลอมแล้วก็อีกอันหนึ่งเว้ยเฮ้ยสุดอึ้งเว้ยเฮ้ยโจนูโวต่อกับแฟนคลับนะเนี่ยหลังจากแฟนคลับมาตัดพ้อใน IG เดือดร้อนจะตายอยู่แล้วโจนูโวลั่นตุยได้ก็ตุยไปก่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโอลวนโอลเวงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนเทพโพงามนี่ก็สุดตีนนะครับท่านผู้ชมเจ๊งจนเจ็บแต่ไม่ตบเอ้ยไม่ใช่เจ๊งจนเจ็บแต่ไม่จบครับท่านกับสุเทพโพงามเก็บทุกมุกเอ้ยไม่ใช่เก็บทุกมุกโอ้ยทำไมกูผิดเยอะวะเนี่ยเก็บทุกมุกเก็บทุกเม็ดรายการที่จะพาไปเปิดมุมมืดของเทพโพงามอะไรประมาณนี้เบื้องหลังมีความสุขแต่อาจจะปาดน้ำตาในเบื้องหน้าหรือไม่อะไรประมาณนี้โดยหลังจากธุรกิจนะครับท่านผู้ชมป๋าเทพประกอบมาทั้งชีวิตกันเลยทีเดียวตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆอะไรประมาณนี้หนามก้าวกล้องนะครับท่านก็รอมาใหม่ๆเนี่ยแม่จ๋า เนี่ยลูกอยากจะกินน้ำข้าวกล้องป๋าเทพสุดท้ายได้กินไหมจ๊ะไม่ทันได้แดกนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยเจ๊งไปก่อนอะไรประมาณนี้ให้เราก็เจ็บปวดแทนป๋าเทพแล้วเจ็บปวดแล้วได้อะไรไหมไม่ได้นะครับท่านผู้ชมโดยสมัยก่อนนี้ผมก็เป็นแฟนคลับป๋าเทพนะครับท่านโดยสมัยก่อนนี้มันจะมีรายการ Master Key Forever นะครับท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิดสมัยที่จ๋ายาสุมินแล้วก็นีโน่เมธานีแล้วก็เทพโพงามเป็นพิธีกรนะครับท่านตอนช่วงประมาณบ่ายโมงอะไรประมาณนี้สุดท้ายป๋าเทพก็โอ้ย สู่วันนี้ครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยโดยตอนนี้ก็เป็นประโยคเด็ดแห่งปีกันเลยทีเดียวข้ามปีแล้วนะครับท่านผู้ชมกูไม่ใช่บริษัทใหญ่ๆที่มาทำขนมเปี๊ยะแบบสะอาดสะอาดให้พวกมึงได้แดกกันอะไรประมาณนี้แล้วตอนนี้ก็นำไปสู่การโดนภาษีย้อนหลังนะครับท่านผู้ชม2 ล้านบาทกันเลยทีเดียวแล้วหลังจากนั้นก็มีการขายไร่ขายนานะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะขายออกได้หรือเปล่านั้นก็ช่างกันมันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ด่วนศาล ฎีกานักการเมืองยกฟ้องยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปแล้วนี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครออกมาดิ้นอีกหรือไม่หมอวรงค์จะดิ้นพลาดหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้โดยสีสันการเมืองนะครับท่านผู้ชมเศรษฐาทวีสินครับท่านโผล่ลั่นนะเนี่ยหลังจากได้รับฉายารัฐบาลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแกงส้มอะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ยแม่งเอ้ยเน็ตก็ ดันติดโดยเศรษฐาทวีสินครับท่านเปรียบแกงส้มผักรวมเป็นรัฐบาลครบเครื่องย้ำ314 เสียงพอแล้วก็เป็นการดับฝันประชาธิปัตย์หรือไม่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เขียนว่าดับฝันประชาธิปัตย์โดยอนุทินเห็นพ้องนายกรัฐมนตรี314 เสียงรัฐบาลมีเสถียรภาพอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวทำงานได้อีก4 ปีเต็มนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็มีหลายภาคส่วนนะเนี่ยติดต่อมาหาผมนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ภาครัฐนะครับท่านในภาครัฐที่ไม่ต้องมาถามว่าอะไรถามว่าเนี่ยเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดมีการยกมือโหวตอะไรวะปมประเด็นเงินกู้500,000 ล้านหรือว่าอะไรประมาณนี้ดิจิตอลวอลเล็ตจะผ่านไหมบ้างก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ผ่านก็จะต้องลาออกนะครับท่านผู้ชมแต่ผมมองว่าผ่านอันนี้ไม่ได้อวยใครนะครับท่านเพราะถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ยก็จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่เว้ยเฮ้ยแล้วก็นักการเมืองเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนกันเลยทีเดียวแล้วก็วงเล็บแค่บางคนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าหลายภาคส่วนนี้กลัวอะไรกลัวการเลือกตั้งใหม่นะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยมีพรรคเดียวนั้นเนี่ยที่ไม่น่าจะกลัวการเลือกตั้งก็คือพรรคก้าวไกลครับท่านโดยเมื่อถามว่ารัฐบาลมีสมาธิในการทำงานเต็มที่ใช่หรือไม่อนุทินชาญวีรกุลครับท่านบอกว่ามีสมาธิอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้ มีเสียงล้นพ้นตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องเพิ่มอะไรจาก25เสียงประชาธิปัตย์อะไรทำนองนี้โอ้โหก็ดับฝันอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวแต่ประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะลุ่งลิ่งหรือจะมุ่งสู่เมนนะครับท่านผู้ชมหลังจากชวนหลีกภัยอันนี้ก็เป็นบุคคลแห่งปีครับท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี2สมัยเป็นอดีตประธานสภา2สมัยเว้ยเฮ้ยแต่ว่าตอนที่มันไปเป่านกหวีดนี่ยังเป็นสมัยเดียวเป็นนายก2สมัยแล้วได้อะไรไหมจ๊ะได้นะครับท่านผู้ชมได้ตำรวจไม่ใช่ได้ทหารมายึดอำนาจอะไรประมาณนี้แต่ไม่เกี่ยวกับเขานะเนี่ยแล้วก็ยังมีหน้านะครับท่านผู้ชมไปโผล่สั่งสอนชาวบ้านชาวช่องว่ารัฐธรรมนูญชวนหลีกภัยก็โผล่กระบาลมาอีกแล้วเฮ้ยเนี่ยประเทศเราจะหวังแต่รัฐธรรมนูญที่ดีคนต้องดีด้วยดียังไงของมึงว่าไปเป่านกหวีดนะอ๋อไม่ใช่ใช่ใช่ รัฐธรรมนูญต้องดีด้วยและคนก็ต้องดีด้วยนะครับท่านผู้ชมสรุปคนดีครับท่านแต่ว่าไม่มีใครเห็นอะไรประมาณนี้ห้อยนกหวีดเดินไปเดินมางูงูปลาปลาขี่ช้างสักกระเบือกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรส่วนตอนนี้ครับท่าน หลังจากอะไรวะเนี่ยแรงงานรอเฮอะไรวะเนี่ยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเผยบอร์ดไตรภาคีนัดประชุมต้นปีหน้าขึ้นค่าแรงปรับขึ้นค่าแรงอีกรอบอะไรประมาณนี้หลังจากที่ผมได้เห็นบางสำนักข่าวนะครับท่านผู้ชมลูกจ้างเฮลั่นจะมีการปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานวันละ2ถึง16 บาทแต่เราก็มานั่งนึกไว้เฮ้ยมึงจะดีใจทำหอกดาบอะไรวะเพราะอะไรเหรอจ๊ะไอ้2 บาทถึง16 บาทนี่มัน ไม่รู้ว่าจะแดกอะไรนะครับท่านผู้ชมซื้อไข่ต้มยังไม่พอกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมไอ้2 บาทถึง16 บาทเนี่ยตามที่กระทรวงแรงงานเสนอโดยมีผลตั้งแต่วันที่1 มกราคม 67 เป็นต้นไปอะไรประมาณนี้นำพามาถึงการทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมโดยมีการบอกเรื่องค่าแรงขั้นต่ำจะพยายามปรับให้สูงขึ้นกว่านี้เพื่อประกาศใช้อีกครั้งในเดือนมกราคมปี 67 ที่จะถึงนี้ใหม่อีกรอบอะไรประมาณนี้ บางสื่อก็ลงว่าลูกจ้างเฮลั่นนะครับท่านผู้ชมขึ้นเงิน2 บาทถึง16 บาทกูก็งงดีใจเพื่ออะไรวะเนี่ยหรือว่าจะเป็นข่าวปั่นนั่นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดขึ้นแค่นี้นี่โอ้ยขึ้นเยอะกว่านี้ดีกว่าครับท่านเพราะอะไรเหรอจ๊ะขึ้น แบบนี้นี่มัน บางคนก็บอกว่าขึ้นแบบนี้อย่าขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมไปเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็จึงเป็นสถานการณ์ที่เรียบเรียงมาแถลงเบื้องต้นหากอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมและปีใหม่ท่านไปเที่ยวไหนบ้าง คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับท่านผู้ชมผมไม่น่าจะได้ไปเที่ยวไหนนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดหยุดแล้วก็น่าจะหยุดยาวกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน